นี่คือคำเตือนจากโลกอนาคตขี้เกียจที่จะเล่นเหรอ งั้นดีเลย เพราะเกมนี้มันเล่นได้ด้วยตัวเองไงล่ะ เกมนี้โคตรมัน Silver and Blood เกมการ์ด RPG ที่เพื่อนๆเล่นแล้วจะรู้สึกว่าเหมือนกำลังสู้กับแวมไพร์บนดวงจันทร์ทั้งที่จริงแล้วนั่งอยู่บนหน้าพัดลมในห้อง <laughs> เปิดตำนานสุดกาวกับพ่อหนุ่มโนอาผู้โดนใส่ร้าย หรือว่าเพราะเขานั้นหน้าหล่อเกินไปอ๋อเหมือนต่อตอร์ปิโดเลยใช่ไหม ในโลกที่มีโลหิตคือพลัง โนอาถูกตัดสินให้ถูกเผาเนื่องจากได้รับการติดเชื้อจากโรคโลหิตนิน ก็โดนไล่ล่า แล้วใครล่ะจะช่วยเขาได้ สาวน้อยจากตระกูลโลหิตอมตะไงล่ะ สวยเท่ ดูรวยแบบอนิเมะญี่ปุ่น ทั้งสองนะครับก็ได้เดินทางฝ่าดินแดนที่เต็มไปด้วยโรคระบาดศัตรู เพื่อค้นหาความลับของโลหิตและโชคชะตา ก็ฟังดู dark นะครับ แต่เล่นจริงสนุกปั่นมากแล้วบอกเลย ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะ Google Play และ App Store เกมการ์ดธรรมดาโลกไม่จำ บอกเลยเกมนี้ไม่ได้แค่สุ่มการ์ดแล้วจบนะครับ แต่มันมีฝ่ายอาชีพ skill อยากได้ทีมสายเวทก็จัดเลย อยากปั้นทีมตีเร็วแบบ The Flash ก็ได้เหมือนกัน มีตัวละครให้เลือกมากกว่า 50 ตัวจาก 4 ฝ่าย เอาให้ครบทีมในฝันเลย ระบบ Blood Moon เปิดโหมดจู่โจมสุดเดือด ถ้ามีตัวละครครบ 3 ระยะดวงจันทร์ในทีม เตรียมตัวบวกแบบไม่กลัวใคร สายขี้เกียจไม่ต้องเล่นทั้งวันก็เทพได้นะครับ เกมนี้เขามีระบบ auto level auto เก็บของ auto ทุกสิ่ง Transfusion แค่มีตัวเทพ 5 ตัว ตัวอื่นก็เลเวลตามแบบฟรีๆ Moonlight Tribute ไม่ว่าจะไปเรียนไปนอนหรือไปเดทกับแฟน เกมก็ฟาร์มของให้เองแบบ auto สุดขีด มีโหมดให้เล่นเพียบเลยนะครับ จะสายคนเดียวสายรวมแก๊งกับเพื่อนก็มีหมด ไม่ว่าจะเป็น PVE PVP หรือจะพี่ไม่มีตังกระเป๋าแห้งเชียว เกมนี้โหลดฟรีไม่เสียตังค์นะครับ มาเล่นกันได้เลยกับ Silver and Blood เกมมีทั้งเท่ทั้งมันสายวางแผนเก่าๆต้องมาลองนะครับ โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยทั้ง PC iOS และ Google Play มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ไว้นะคุณยายเป็นเทพเจ้า ตอนนี้เราอยู่ในทีมนักเรียนนะครับ โอ้โห นี่นักเรียนแบบต่อแถวกัน ให้คุณยายชี้ชะตานะครับ ว่าจะลงนรกหรือสวรรค์ไว
ทำไม้ฉันไม่มีชุดนักเรียนโดนขโมยชุดนักเรียน
เดี๋ยว <laughs> ชุดนักเรียนไปไหน
โดนอีกแก
โอ้ยดูเทพเจ้าสิ
ยังไง
น่ากลัวมาก
นี่ ครูบอดี้ขโมยชุดนักเรียน
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไอ้นี่แน่เขาไม่นักเรียนไปลงนรกเลยนี่
คนดีเอ้า
อะไรเนี่ย
เจ้าหมีคือผู้ที่น่าสงสารที่สุดอ่ะฉันให้เจ้าหมีขึ้นสวรรค์แล้วกัน
หนูเป็นน่าสงสาร
เดี๋ยวมันไม่ใส่เสื้อผ้า
สวรรค์
มันไม่ใส่เสื้อผ้า
งั้นแกไปยงนายกอีกคนเลยแล้วกันเจ้าต่อ
เอ้า
อะไรอ่ะ ฉันไม่ได้กล่าวหาเพื่อน มันไม่ใส่ชุดนักเรียนมา
คนนี้มีหัวมีต้นไม้อยู่นี่แน่ผิดกฎระเบียบนักเรียนไหนคนนี้
เดี๋ยวนะ เทพเจ้าโลกไหนเนี่ยพิพากษาแปลกๆนะเจ้าต่อ
นี่แน่ผมชี้ฟ้าอุ๊ยคนนี้
หมดกันเลย
โครงกระดูกโอเคยังได้อยู่นี่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน
โครงกระดูกต้องอยู่ในนรกไม่ใช่หรอ
เฮ้ย นี่แน่ใส่หมวกกันน็อกเหรอนี่แน่โยงลงนายกไปช้าทำไมดัดมัน
โดนตัดขาคนนั้นโดนแกล้งใช่โดนแกล้ง
โดนตัดขา โดนแกล้งอ่ะโดนแกล้งขึ้นสวรรค์แล้วกันนะ
เย
แล้วคนนี้
้ มันเป็น employer
เพเยอร์เหรออ่ะงั้นยกนายกไปเลย
ใช่ เป็นผู้ใช้อำนาจ
อะไรเนี่ย
สภาพ
ดูเจ้าหมีก็ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนอะไรเนี่ยผ่านขึ้นไปสวรรค์ได้ไงอะแล้วทำไมเราลงนรกเนี่ยโอ้โหเราต้องมาต่อสู้กันในนรกนี่แหละ
นี่ ตายแล้วพวกเราน้องด้วยดิซวยเลย
อ้าว
เย่กำจัด
อุ้ยดูหมีใส่
มา
เลย
ปีก
นี่มา
กำจัดกำจัดนี่
หมีใส่ปีกหมีใส่ปีกยะ
อุ้ยเหรอ
นี่ยายาไหน
เนี่ย
เราคือพวก devil จะเป็นอย่างนี้
นี่ นี่ฉันคือ
มาดิมาดิมีสองคนมีสองคนเอาดิ
เทพเจ้า นี่มาดิมาตายซะเกมจบแล้ว
เฮ้ย อุ้ย เอาดิ
เกมจบแล้ว
อ้า
หมดเวลาน่าจะหมดเวลา
หมดเวลา กันหมดเลย
ใช่ หมดเวลา
อะไรอ่ะเจ้าหมีแกน่าจะลงนรกแล้วเจ้าหมีแกไม่สมควรเลย
แฟนคลับหมีขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเนี่ยคอมเมนต์กันมาเลย
ครูว่าดีเป็นเทพเจ้า
คุณว่าดีเป็นเทพเจ้า
ทำไมฉันไม่ได้เป็นเทพเจ้าบ้างอ่ะรอบนี้ทำไมเจ้าหมีใส่ชุดนี่ไงเห็นไหมแกแกล้งลืมเสื้อผ้า
กูว่าดีอ่ะเขาขโมยชุดไป
เฮ้ยพูดอะไรให้เกียรติเทพเจ้าเลยเดี๋
โดนลงนรกแน่
หน้าตาไม่เหมือนเทพเจ้าออกบอกเลย
ยวไม่ต้องอะไรมากคนแรกหน้าตาไม่เข้าบล็อกไปเลย
ไอ้
เอา
นั่นไง
เจ้ากูบอดี้ยายฉันไม่ทันได้พูดอะไรเยอะแยะ
ไม่ต้องพูดลงนรกไปสักแก
เฮ้ยเจ้าหมีมันเลียนแบบเสียงสัตว์เลี้ยง
เจ้าครับไม่มีเส้นผมเหรอ
เฮ้ยน่ารักผ่าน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 น่ารักน่ารักผ่าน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 
ไป เอา
โอ้โห ขอให้เจริญเจริญครับ
เมื่อไหร่มันจะลงนรกเนี่ยเจ้าหมีอ่ะ
เอาไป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 อยู่กับหมีไปไปไปจะได้ไม่เหงาไปอยู่ด้วยกัน
นี่เป็นเทพ
เด้แกไปเรียนแบบเสียงสัตว์เลี้ยงแกควรลงนรก
เขาก็เลียนแบบเสียงสัตว์เลี้ยงไม่มีกฎข้อไหนให้ลงนรกล่ะ
แต่แกเป็นหมีแกไม่ควรเลียนแบบเสียงไก่
ก็ยังดีกว่าแกหมุนไปรอบนึงจนกว่าจะเย็นๆน่ะ
ก็มันร้อนอ่ะอากาศร้อนก็ต้องหมุนไปสิขโมยพิซซ่าชิ้นสุดท้ายคนนี้มีความผิด
ไม่เป็นไรเห็นแก่ว่าความหิวความอดอยากความจนมันทำให้เราดีดตัวเองขึ้นมา
โอ้โหไม่ชอบเทพเจ้าตัวนี้เลยอ่ะ
โอ้ยตัวที่แล้วแกชอบหรือไงล่ะ
ก็ไม่ชอบ พวกเราต้อง battle royale กันทั้งหมดเลยไม่มีฝั่งปะอันเนี้ย
อ้าวก็ดีอะสิ
ใช่ไม่มีฟัง
เฮ้ยเราคิวตรงกลางเลยปะเนี่ยตรงกลางที่นั่งอยู่เห็นปะ
ไปเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
คิวไปเลย
ใจเย็นที่เทพเจ้านะ
เนี่ย
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยใครจะคิวฉันเจ้านุ๊ก
จัดการ
นี่แน่นี่แน่
จัดการให้หมดเลยไปจัดการให้หมด
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละจัดการจัดการจัดการ
อยู่ให้หมด
การจัดการจัดการนี่แน่
ไปเลย
ไม่มีฝั่ง
จัดการ
เหลืออีก 10 กว่าวินะเอาช้าตายกันหมดนะเอา
นะไม่มีฝั่ง ไม่มีฝั่ง
ไอ้นี่เนี่ยมันจะยายไม่ตายง่ายหรอก
เอ้าตายแล้วไม่มีฝั่งไม่มีฝั่งไม่มีฝั่ง
ไม่มีฝั่งไม่มีฝั่ง
นี่วางระเบิดเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ้าว เทวดาชนะ อ๋อฉันได้เป็นหมอหมีอีกแล้วเนี่ยไม่เอา
ลืมใส่ชุดอีกแก
ชุดไม่ชอบใส่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นสัตว์เลี้ยงครับ
เขามาในธีมหมอกันนี่ธีมอะไรเนี่ยฮะเด็กทารกเหรอโอ้ยเทพเจ้าอีกแล้ว
หมอหมีไง หมอหมี ผมรักษาคนที่เขายากไร้แบบไม่คิดเงินครับ
ไปลงนรก
หมออวัยวะ
ลงนรกไป
อ้าว
นี่แน่ที่ไหนไม่ดีติดป้ายชื่อเครื่องมือหมอ
หมออะไร
มันก็แปลกดีนะ
มีขึ้นสวรรค์มีขึ้นสวรรค์
ลงนรกไปเลยนี่เนี่ยชอบทำความดีเนี่ยต้องลงนรก
ไอ้เจ๊
หัวเราะที่เอ็กซเรย์แปลกๆเอ้านี่แกหัวเราะที่เอ็กซเรย์เหรอ นี่แย่บางอาจหัวเราะลงไปยกไปให้หมดเลย
เอา
หัวล้อก็ผิดแต่คิดเอาแล้วกัน
บางอาจมาหัวเราะนี่แหละมาสายเพื่อช่วยผู้ป่วยที่กลัวเอ้ามาสายแต่ก็ยังช่วยเอาโอเค
ก็
เฮ้ยมาสายทำคนใกล้ตายได้
เฮ้ย
อะไรอ่ะมาสายอ่ะ
แล้ว
ไม่รู้อ่ะพวกแกก็ต้องไปเคลียร์กันเองแล้วกันเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไร มาสายขึ้นสวรรค์แค่ขำตกนรกแกคิดได้ไงวะแกนี่
อ๋อ งงมากไม่ละ เอาล่ะตอนนี้แบ่งฝ่ายแล้วครับระหว่างนรกกับสวรรค์ต้องขึ้นไปสู้กันแล้ว โอ้สู้กันในโรงพยาบาลด้วย
โอ้งั้นมาเลยลุยมานี่เลยพวกปีขาว
ปีศาจจากนรก
เอ้ยเดี๋ยวนะมันพวกเดียวกันนี่หว่าเราต้องปีกขาว
นี่ไงปีกขาว นี่ไงนี่ไงนี่ไงปีกขาวเหรอปีกขาวเหรออุ้ยมี
ไหนเอ้ยปีกขาวอยู่นี่
เฮ้ยเทพเจ้าสร้างซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้
เอ้ยซอมบี้
เทพเจ้าสร้างซอมบี้
ไอ้ยายแก่
มีซอมบี้
พี่
พวกเราชนะบอกแล้วเพราะพวกเราอ่ะมันปีศาจไว้เราเป็นนักโทษแล้วแกนี่อะไรเนี่ย
เป็นนักโทษ
อะไรอ่ะทำไมแบบได้เป็นเทพเจ้าบ่อยเกินนี่แกแอบโกโคต้าใช่ไหม
เอออะไรอ่ะ
นั่นนี่ฉันยังไม่เห็นเป็นเลย
ใช่ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะทั้งเบื้องบนเขาอาจจะแบบว่าให้ยายมาเป็นเทวดา
อีกแล้ว
โอ้ยบ้าอะไรอ่ะฮะ
เรื่อยๆเป็นผู้หวดไง
โอ้โหเทพเจ้าหน้าเหี่ยวเบื่อหน้ามาแล้วเนี่ย
ดูหมิ่นเทพเจ้าเหรอฮะ
ไปบอกของบ้านนะ
ดูหมิ่นบ้าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะดูแคลนด้วยเดี๋ยวก่อน
ดูบอดี้ เนี่ยดูทั้งหมิ่นดูทั้งแขนลงนรกเลย
อ้าว
หมีอ่ะหมีอ่ะหมีอ่ะ
ไหนขอดูเจ้าหมีหน่อยทำจามดังมากจามดังโอเค
หมีอ่ะ
ประท้วงก็หมดซอสมะเขือเทศโอเคนี่มันเราซอสมะเขือเทศหมดต้องประท้วง
นี่ แกไม่ต้องอ่านแบบตรงๆกันนะ
ดีเนี่ยถ้าได้ไปอยู่บนเครื่องคูบอดี้อะไรเนี่ยขโมยรถตำรวจเนาะมาไม่มีรถขับอ่ะงั้นขึ้นสวรรค์ไป
เดี๋ยว ได้ไงอ่ะขโมยรถตำรวจเนี่ยนะ
ไม่มีรถขับเราต้องเข้าใจเขา
อันนี้อะไรอ่ะ
แกประท้วงนี่ประท้วงขึ้นสวรรค์ไปนี่เราไม่ยอมความเป็นธรรม
มาดู สวรรค์
เดี๋ยวนะประท้วงขึ้นสวรรค์งง
เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้อง
ปล้นธนาคาร
ธนาคารแล้วมา ธนาคารขึ้นสวรรค์เนี่ยที่ว่าเอาเงินมาแจก
เอาปล้นธนาคารก็ขึ้นสวรรค์เหรอเนี่ย
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เทพเจ้าครับผมมีคำถามแกไปจบหลักสูตรไหนมาวะถามจริง
ไม่ทันแล้วล่ะ
ร้องขอเทพเจ้า
โอ้ยอยู่ในคุกแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนะต้องสู้กับใครอะ
กับปีศาจไงเจ้าต่อตอร์ปิโดว่ามันเป็นปีศาจ
Oh my god.
ลืมไปว่าเป็นปีศาจบ่อยเกิน
โอ้โห
นี่แหละ
นี่อะ
วายแอก
ปีศาจเหรอนี่แหละปีศาจ
โดน โดนโดน
กำจัดปีศาจปีศาจอยู่ไหน
เรียบร้อยเทวดาเยอะกว่า <laughs> เทวดาอะไรมาอยู่ในคุกเนี่ยว้าเจ้าหมี
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกลิง
แล้ว
โอ้โห
ทำไมพวกเราเป็นลิงอะ
แล้วไม่เป็นลิงอ่ะ
หน้าลิง
เทพเจ้าก็หน้าหุ่นลิงเนี่ย ว้า
เออว่ะหน้าเหมือนจริง
อ้าวแล้วแกลงนรกแน่นอนฉันหมายหัวแกแล้ว
ผมคนดีครับผมคนเละผมคนดี
อ้าวเต้นในวงออกไปบริสุทธิ์เต้นเต้นอันนี้อะไรปิดจมูกเบาๆสร้างความน่าขยะแขยงไปลงนรก
ฉันมุดจมูกเบาๆ
นี
อะไรบ้าขโมยหมวกขโมยหมวกเหรอไปลงนรก
่ ดูแมทฉันเอ้า
ไม่ต้องฉันไม่ดูฉันไม่ให้แกไปลงนรกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน้าแกนดี้หน่อยดิหน้าแกนดี้หามาก แล้วทรงผมฉันดูดิทรงผมกับแมสของฉัน
ไม่ ใส่แมสด้วยเป็นลิงมีทั้งทรงผมแล้วก็ใส่แมสไง
เอ้ยแบกขนมให้เพื่อนต้องขึ้นสวรรค์
ขนมให้เพื่อนโอเคไปลงนรก
เอ้า
แกอย่าคิดว่าแกจะได้ขนม
เอ้า
อะไรเนี่ยกีดขวางเพื่อน
กีดขวางเพื่อนด้วยโอเคลงนรก
ให้มะพร้าว
ถือว่าทำให้เศรษฐกิจนรกตกต่ำไปลงนรก
เอาแต่แกให้ขึ้นสวรรค์ล่ะ
แกไปลงนรกทำไมแกขึ้นสวรรค์
นี่พวกเราไปตีหมีกันไหมตรงนั้นละ ไหนหมีอยู่ไหนวะนี่หมีอยู่นี่หมีอยู่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ไปฟันเลยนี่แน่
นี่ ตีมันตีมัน
นี่แน่ไป
ตี
ตีมัน
ฟันไม่ได้
ตีตีตี
ตีมันนั่นแหละเออตีมันตีมัน
นี่แน่ นี่
ตีมันตีมันตีมัน
นี่แน่นี่มานี่มา
เออนั่นแหละไหนที่เหลือที่เหลือ ที่เหลือจัดการที่เหลือจัดการเย้
โอ้เทพเจ้าลิงใส่แมสนะคิดเขียน
โอ้โหไม่เคยได้เป็นเทพเจ้าอ่ะนี่อะไรเนี่ยทีมกีฬาก็แข่ง
โอ้การแข่งขันหรือเปล่า
ฉันไม่เคยโกง
ผมไม่ได้โกงครับผมเห็นคู่ต่อสู้ท่าทางเหนื่อยๆเลยเดินไปตันหน้าเขาเลย
ใช้กำลังใช้
ใช่เลย
ไอ้
กำลัง
ใช้
กำลัง
ใช้กำลังใช้กำลัง
กำลังลงนรกใช้กำลังลงนรก
กีฬาที่ผมเล่นคือมวยปั้มครับ
โอ้ยป้าอะไรมีตันนมตันหน้าเขาเป็นการแสดงอันนี้เอาจริงไปลงนรกเลยแก
เออลงนรกไป
ลงนรกไปเลย
ไปเลยไม่ต้องตัดสินคุณยายเป็นไรมา
ยายเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวประกัน
เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับผมครับ
ไปลงนรก
ฉันบาดเจ็บก็เลยโดดซ้อม
โอเคอู้งานไปลงนรก
เดี๋ยวบาดเจ็บ
อะไรวะ
บาดเจ็บนะเขาบาดเจ็บให้ฝ่ายตรงข้าม
ช่วย ฝ่ายตรงข้ามอ๋อช่วยขึ้นสวรรค์ไปเลยช่วยฝ่ายตรงข้ามถือว่ามีน้ำใจ
เดี๋ยว
เชิญคู่แข่งทีมใหญ่มากินอาหารมื้อค่ำโอ้โหไปลงนรกนี่แน่ พูดจาไม่รู้เรื่องไปลงนรก
เขาพูดจารู้เรื่องแกอ่านไม่ออกเขาขอลายเซ็น
โอ้สนามฟุตบอลด้วยมา
นี่ข้างหลังฉันนี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย
อย่างเหรอนี่แน่ไหนไหน
กันเลยพวกเทวดา
หมดแล้วเย้ ปีศาจชนะ
นรก
ฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็ตัดสินพวกแกเจ้าพวกตุงตุง
โอ้โห โอ้โห ดูมันทำ
ไงอยากเป็นกุ้งจุงเลยอ่ะกุ้ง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 ชาหูยา
เจ้าพวกตุงตุงไหนดูซิแต่ละคนทำความผิดอะไรบ้างใช้ของมาดูหน่อยมา
เทพเจ้าลำเอียง
ฉันจะตัดสินพวกแกเองคนแรก
จุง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 โล
ใช้แฮกโกงวิดีโอเกมลงนรกซะ
จุงจุง
โอ้โหดูทำ
จุ ง
แกนี่
กุ้งกุ้งกุ้งชาหูยา
อะไรอ่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะออกไปซากุระออกไป
จุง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 
เจ้าหมีอะไรอ่ะ
อีหมีจุงจุง
ทำท่าเหมือนอะไรเพิ่งตื่นแต่จริงๆอยากนอนอะไรไม่รู้ไม่ไปเรียน ไม่ยอมไปเรียนทำท่าแบบขี้เกียจ
ปล่อยหมีออกไปหมีแค่ไม่ไปเรียนต้องไปลงนรกเลยเหรอ
ใช่อันนี้อะไรอ่ะแว่นตากับตาไม่เท่ากันไปนรก
แค่นี้ก็เป็นด้วย
อันนี้อุ้ยทรงผมเหมือนฉันลงนรกทรงผมเหมือนฉัน
เอ้า
โอ้โห
เขาเห แกต้องให้ขึ้นสวรรค์ดิ
อันนี้อะไรอ่ะใส่หมวกกะลาครอบไปลงนรก
ลงนรกหมดเลย
ซ่อนขนมไว้ไม่แบ่งเพื่อนลงนรกนี่
เอาส่งลงนรกหมดเลย
ลงนรกหมดเลยนะ สวรรค์ไม่มีคนเลยนะนั่นน่ะ
เหงาไหมน่ะ
พวกแก
คนแน่นเลย
คนแน่นเพราะว่าหันซ้ายหันขวาพวกกันทั้งนั้น
ดูซิว่าตุงตุงจะโหดแค่ไหนลองดู
ฉันแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งในนรก
ไหนเจ้าแก๊งตุงตุงเอาตุงตุงคว่ำไปแล้วหนึ่งเอาโดนระเบิด
โยนระเบิดฉันโยนปาระเบิดเลย
มีคนเดียวเหรอมีคนเดียวเหรอระเบิดอะ
เอาบอดี้เป็นเจ้าแห่งตุงตุงโอ้โห หน้าตาน่าเกลียดมาก
หมายถึงมันเหรอ
หมายถึงแกแหละหน้าเขาเหมือนตุ๊กตุ๊ก
อุ้ยฉันได้เป็นอีกแล้วเขายังชั่วอุ้ยเหล่าซอมบี้ โอ้โหแต่ละตัว
ยายเป็นชอมบี้
ไอ้แกไม่ต้องทำเสียงอะไรเสียงแกเหมือนซอมบี้อยู่แล้ว
เสียงซอมบี้
ฉันเป็นเทพเจ้าที่ไม่เคยลำเอียงเลยเดี๋ยวดู
สภาพ
ตัดสินเป็นธรรมที่สุดละ
ทำอะไร
ธรรมชาติลงโทษอะไรแก
มันดู
เฮ้ย
มันดูบินแก
ครูบอดี้กินสมองคนอื่นไปลงนรก
ซอมบี้มันก็ต้องกินสมองดิ
เอ้าก็จะเป็นซอมบี้ฉันผิดอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะทำลายหนูแฮมสเตอร์เหรอไปกินหนูแฮมสเตอร์โดน
ไปเอ
ซอมบี้หัวหมีไม่เคยเจอที่ไหนไปลงนรก กัดเพื่อนคนอื่นโอเคดีไปขึ้นสวรรค์
เอ้า
กัดเพื่อนนะ
กัดคนเลยนะกัดเพื่อนนะ
ดู เจ้า กัดเพื่อนไม่ดีอ่ะ
เอ้ยคนนี้ก็กัดใครสักคนโอเคดีเป็นซอมบี้ต้องกัดคนนั่นแหละ
เอาเป็นคนมีกัดคนได้ยังไงเป็นซอมบี้ผีนี่ซอมบี้ผีอ่ะ
แบ่งสมองให้คนอื่นกับซอมบี้ตัวอื่นดีมีน้ำใจ
เอ้ยอะไรอ่ะพวกเราสามคนจะตกนรกอย่างเดียวไม่ได้นะ
เอ้ยซอมบี้ตัวนี้ชุดแฟชั่นมากขึ้นสวรรค์นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คนนี้ก็ผ่านที่เหลือลงนรกให้หมด3ตัวเนี้ย
ทำไมเราสามคนลงนรก
อะไรอ่ะ ซอมบี้จะกินเทพเจ้า
ยากหน่อย ต่อสู้กันเลย
กำจัดมันเล
เปลวไฟซอมบี้หน่อยไหมล่ะเนี่
ยนี่เน่
เทวดาสู้เขาเทวดาเทวดาสู้
ยเปลวไฟซอมบี้
นี่แน่
เขา
เปลวไฟซอมบี้หน่อยไหมล่ะนี่
เน่ เทวดา
นี่
เทวดา
จง
แน่
เย
ขุน
ปาระเบิดใส่
้ เทวดาเอา
เย้ ยายคือราชินีแห่งปีศาจนั่นเองเย้
ไอ้แกไม่ใช่ปีศาจแกไอ้สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดจากนรก